อือหือ
อะไร
ทางเข้า
อย่าสะดุ้งดิ พี่สะดุ้งตาม อุ้ยตัด โอ้โหไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย เอางงดิงงดิปัน ปันกัดเหมือนกันเหรอ
อยู่ปะ อยู่ สวยงาม
โดดโดด
มันเป็นกล้าม
ยาหรอก
หญ้ามันหนา เฮ้ยมันเจออะไรกันอะคนถ่ายวิ่งนำเลย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเขาสู่ channel
ได้ตกปลา
ทำไมเสียงหมดแรงจังเลย
เช้าค่ะ
เช้าเกินไป เดี๋ยวชาวบ้านแถวนี้จะแตกตื่นกัน ก็เรามากันที่หมาย
น้องตอมกระแตมค่ะ
น้องตอมกับแตม
ใช่ค่ะ
มาตกปลาช่อนอีกแล้ว
ปลาช่อนค่ะ
ก่อนหน้านี้เรามาแล้วก็ได้ผลงานตลอดเลย
ใช่
ก็ยังมีผลงานให้ตามหาแล้วก็ตามหากันต่อนานๆจะเจอหมายแบบนี้นะครับวันนี้เรามาตอนเช้าอันนี้คือเช้าแล้วนะ
ใช่ค่ะ
6:30 หมอกเต็มเลย
<laughs> หนามาก
ก็มีเวลาแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงเพราะว่าปันก็ต้องไปโรงเรียน
ค่ะ
วันนี้มันเช้าสายหน่อย ไปหาผลงานเช้าๆแบบนี้ตีเหยื่ออะไรดี
ลองกบยางกันเลยค่ะ
เริ่มที่กบยางก่อนไปเดินคนละฝั่งเลยนะ
ค่ะ อือหือ
อะไร
ทางเข้า
อย่าสะดุ้งดิ พี่สะดุ้งตาม นี่ถ้ายังไม่เคยเข้ามานี่เช้าๆแบบนี้ไม่กล้าเข้านะ
หนูไม่เอาคนหนึ่งอะ เฮ้ยอะไรวะ
ไม่รู้หมอกหรือฝุ่นนะฮะ
อือหือ
เบรกให้เรียบร้อย อุ้ยตัด โอ้โหไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย เอางงดิงงดิปัน ปันกัดเหมือนกันเหรอ
งงเลย
ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ
ตื่น ตื่นเลย
แล้วหมิวก็มองทางอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่
เห็นหางตาอยู่เมื่อกี้ นี่ครับ คางดำแก้คันอันนี้เป็นรุ่นที่เราปรับปรุงแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ใครเคยซื้อน่าจะเป็นเบ็ดทางเดียว
แต่ตอนนี้เป็น
ตอนนี้เป็นเบ็ดสองทาง
ไม่สองทางแล้ว
ปรับดีไซน์ใหม่
อืม
ราคาเดิมไหมล่ะป
ราคาเดิมค่ะ
รับใหม่แต่ราคาเดิมนะครับ85 บาทเหมือนเดิม นี่มีหางสำรองมีลูกตุ้มให้ด้วย อันนี้แบบหางเดียว แล้วก็ไม่ได้ใส่ลูกตุ้มนะตีผิวน้ำ
ไม่ได้ใช้ค่ะ
โอ้โห
โหดเกินอืมเช้าเช้าไงได้ผล
ต้องมีคนนำหน้าครับ ลกแบบนี้ต้องหาอะไรแบบเบิกทางก่อน
ปลานิล
ไหน
กระเด็นมาจากปากเนี่ย
หูไซส์ขนาดนี้ครับมันกินเข้าไป อันเนี้ยก็คือปลาช่อนเนี่ยถ้าเราไม่ได้จับแห้งมันก็จะกินลูกปลาแบบนี้แหละ
ใช่
ขนาดไซส์ขนาดนี้นะ มันยังกินได้สบายเลย
เนี่ยนิน
ใหญ่กว่าปลายางหัวจิ๊กเราอีกอะ
แต่มันยังกลืนไม่เข้าเหรอ
ทำปลาร้าได้อยู่ไหมอย่างงี้
โอ้โหไม่เอา นั่นไงเจ้าของน้องตอมค่ะ เอ้ยแต้ม
แตมเหรอ
ขึ้นมาแล้ว
มีสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ
อะตอมกับสแตม
ใช่
อยู่ปะ อยู่ สวยงาม
แล้ว นี่ครับ FC แต้มแรกของเช้านี้ครับนี่เหยื่อยักษ์ยางแค่คันจิ๋วครับเขียว
พูดมานี่สวย
หมอกไม่จางเลยขนาด7 โมงแล้วนะ อุ้ยกัดเอาจนได้ครับตัวนี้หูหลุด
โอ้โหตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ น่าส่งอีก ไม่น่ารีบเลย
ทำไมถึงเลือกใช้คางดำวันนี้
คิดว่า น้ำมันลึก เรียกปลา
เสียงมันเล้านะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาเล่ากว่า
หมอกแบบนี้ปลาน่าจะเหมือนคนนะมองไม่ค่อยเห็น
แล้วปลามันค่อนข้างมีไซส์
ใช้เสียงแบบเล้าๆหน่อย
โดดโดด
<laughs> มันเป็นน้ำ
ยาหรอก
หญ้ามันหนา ดีนะยูเทิร์นกลับมาทัน กัดอยู่ข้างหลังไว้หมิวเว้ยหันมาตีข้างหลังแล้วไหม
เสียงกัดตรงไหนอะ
เอาไหม สองเหลี่ยมด้วยเนี่ย อันนี้คือเบ็ดราวนะฮะ เต็มไปหมด เฮ้ยมันเจออะไรกันอะคนถ่ายวิ่งนำเลย เจออะไร
พี่ตั้มได้ปลา
ไหน นี
สุดยอ่ ด
เจ้าถิ่นได้ปลาแล้ว
ยกขึ้นมา
โชว์ปลาหน่อย
เฮ้ย
นี่ใช้เหยื่ออะไร
กระดีด้วย
แค่ก็ดีจะเต็มสีเหลืองนี่ เช้าเช้าก็กัดครับ เฮ้ย น้องได้อีกแล้วหมิว ไม่ธรรมดา อันนี้เหยื่ออะไรครับ
ก็ดีเหมือนเดิม
ตีกระดี่เหมือนเดิมอีกแล้ว หมันจัดเจ้าถิ่นรู้หลุมรู้หลุม เรียบร้อยครับวิ่งเมื่อกี้โทรศัพท์หายไปหล่นตรงไหนไม่รู้ เอาละครับตอนนี้ยืนตีคู่เลยครับ น้อง2แต้มปันแต้มหนึ่ง ส่วนมิวเดี๋ยวหาเพิ่มใช่ไหม มั่นใจมาว่าได้
ได้
ปลาช่อนตกเมื่อไหร่ก็ตกได้ เจอแล้วเหรอ <laughs> นู่นไปเจอตรงนู้นนะฮะ ที่เห็นหมอกเยอะแบบนี้เอาจริงๆแล้ว
มันคือฟิลเตอร์ <laughs>
ใส่เพื่ออะไร <laughs> ใส่ทำไมก่อน กดออกตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย แต้มที่สองฮะ
ไปตรงลง
เอาแล้วปันได้มาอีกหนึ่งตัว ปันหมันก็หมายนี้นะ ครั้งที่แล้วปันก็แฮตทริก
แต้มที่สองของวันนี้ครับเนี่ยเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเนี่ย ไปยังจะเต็มแบบ
โดนออกขวาปลาอะไรวะ
นั่นเลย
แปลกๆเฮ้ยปลาช่อน กัดใกล้ๆเลยฮะตอนนี้ นี่ทั้งผิวน้ำทั้งใต้น้ำก็วันนี้ อันนี้เป็น
ใส่เข้ากันเลยก็ดีจะเต็มค่ะสีเหลือง
สีเหลือง โอ้โหนี่ลากหยุดกอหยุดกอหยุดครับ
ดูตัว
ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมด ปกติยกปล่อย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ลองลากหยุดดูเพราะอะไรคิดอะไรอยู่
ใช่ เรื่อยๆคือยกปล่อยมัน action ไวไงเช้าเช้าหนูคิดว่า
อือฮึ น่าจะนอนกับพื้นไงเหรอ
ใช่ค่ะโอ้ดูดิห้าตัวเล็กอย่างอ้วนอ่ะ นี่ อ้วนตับเลย กินลูกปลาอิ่มเลย
ปลารวมวันนี้กี่ตัว
สี่ค่ะ
สี่ครับ
สี่ไซส์ไม่ใหญ่มากเนาะ
กำลังดี
ก็เดี๋ยวเช้านี้ปันต้องไปโรงเรียนก่อน
ค่ะ
ครับ
นะวันนี้ก็ได้ผลงานจากอะไรบ้าง
กระดี่จะเต็มค่ะแล้วก็คางดำ
ครับ
ของปัน
มียักษ์จิ๋วแล้วก็ปลายางของจริงครับ
หุยสี่เหยื่อเลย
ใช่ค่ะ
โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปโรงเรียนทันอยู่ใช่ไหม
มาครับ
ตอนนี้ประมาณ 7:30